Roithai Idea
สวัสดีค่ะ พบกับน้ำฝนสงสุดานะคะ ในรอยไทยไอเดียค่ะ กับภารกิจอาหารสำหรับปาร์ตี้ของเรานะคะ เมนูของเราในวันนี้เป็นอะไรดีนะ ไปดูส่วนผสมเลยค่ะ กุ้งของเราเนี่ยมันจะซึมง่ายในการที่เราจะใส่ซอสอะไรต่างๆเข้าไป วันนี้เราจะใช้ซอสกระเพราค่ะ รอยไทย ซอสผัดกระเพราอันนี้นะคะ ราดไปที่ตัวกุ้งเลยค่ะ ราดไปแบบนี้เลย ราดให้ทั่วถึงเลย แล้วเดี๋ยวฝนจะเอามาคลุก เคล้ากันให้ทั่วถึงอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็ใช้น้ำมันนะคะ ถ้าใครสะดวกที่จะ มีแปรงก็ทาลงไปได้เลย ย่างกันเลยค่ะ <laughs> ความสนุกเริ่มเกิด ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลย เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้ว เอาละค่ะ เรียบร้อย เมนูนี้นะคะ สิบห้านาทีก็ทัน เอาละค่ะ บาร์บีคิวกระเพรากุ้งค่ะ ง่ายนิดเดียวรับรองค่ะว่าปาร์ตี้คืนนี้ไม่อ้วนอย่างแน่นอน ครั้งหน้านะคะ รอยไทยไอเดียของเรายังมีเมนูเก๋ๆอีกเยอะเลยค่ะ ติดตามกันได้นะคะ
Ampolfood.